ข้อต่อไปแล้วถ้าฝนโดนหัวคิวหัวคิวจะเป็นไง
หัวคิ้วก็เปียกดิ
อ้าวคุณไม่ต้องคิดอะไรเหรอ
เพราะว่าฝนโดนหัวคิ้ว
เออ
ฝนตก
ต้องคิดต้องคิดก่อนวิเคราะห์ก่อนเลยไม่ต้องเลยถูกต้อง
เจ๊เจ๊เก่งมากเลยจ้า
เฮ้ยทำไมเหมือนกันเลยวะ มาอีกแล้วก็เริ่มมาแล้ว
กำลังใจดีจ้า
ข้อต่อไปไดอารี่
ค่ะ
ใช้บันทึกอะไร
สมุดไดอารี่
อ่าบันทึกแบบไหน
เอาไว้เขียนบันทึกว่า
แบบไหนแบบไหนให้ละเอียด
ก็คือเขียนเอาไว้แล้วก็มาย้อนดูว่าวันนี้เราไปเจออะไรมาบ้างเรื่องราวอะไรมาบ้าง
อ๋อ
เหมือนก็ตอนเด็กๆเราซื้อของอะไรไปบ้างแล้วก็เขียนเอาไว้
อ๋อก็ในแต่ละวันแต่ละวันก็ว่าไปนะถูกต้อง
ใช่
ก็เป็นไดอารี่เลย
เหมือนเราก็จะเขียนว่าเราเคยไปดูคอนเสิร์ต ก็อตเซเว่นที่ไหนบ้างอะไรยังไง
แล้วมีบันทึกไหมอย่าพูดกับแบมแบมว่าอะไร มาถ้าตำรวจให้เราลงบันทึกประจำวันเราต้องเขียนไดอารี่ให้คุณตำรวจอ่านใช่ไหม
เขียนบันทึกประจำวัน
อืมถ้าตำรวจให้เราลงบันทึกประจำวัน เราก็เลยต้องเขียนไดอารี่ให้คุณตำรวจอ่านใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเราก็ต้องไปเขียนบันทึกประจำวันนะคะ
อะไดอารี่ไม่ใช่บันทึกประจำวันเหรอ
ไดอารี่บันทึกประจำวันแต่ว่าไม่ให้ตำรวจอ่านค่ะไว้ให้เราอ่าน
ถ้าอ่านแล้วเป็นไงอ่ะ
เราจะเอาไดอารี่ไปไปให้ตำรวจอ่านไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว
ถูกต้องเป็นประตูแพ้แล้วจะเป็นแชมป์หรือไม่อยู่ที่ข้อนี้เลย
ออย
เพื่อเป็นแชมป์ ฟังดีๆถ้าก็อตเซเว่นขึ้นคอนเสิร์ตกับก๊อตจักรพันธ์ที่มีก๊อตจิแต่งตัวเป็นก็อตซิล่ามาเป็นพิธีกรถามว่าบนเวทีมีนักร้องชื่อก๊อตอยู่กี่คนเพื่อเป็นแชมป์ ทวนไหม ถ้าก็อตเซเว่นขึ้นคอนเสิร์ตกับก๊อตจักรพันธ์ที่มีก๊อตจิแต่งตัวเป็นก็อตซิล่ามาเป็นพิธีกรถามแล้วนะครับบนเวทีมีนักร้องชื่อก๊อตอยู่กี่คน เพื่อเป็นแชมป์
ก็จิกับก็จักรพันธ์ สองคน
สองคนเพื่อเป็นแชมป์
สุดยอด ยอดเลย ยอดเยี่ยมเยี่ยม สุดยอด
ก็คือก๊อตจิ กับ
ก็จักรพันธ์
ก๊อตจักรพันธ์แต่คำถามถามว่าบนเวทีมีนักร้องชื่อก๊อตอยู่กี่คน
ก็มีก็จิกับก็จักรพันธ์นะหนูได้ยิน
เก่งมากจ้ะพี่จ๋า พี่จ๋าพี่ต้องมีสติจ้ะพี่จ๋า
ก็ถามว่า
ไม่เป็นไรหรอกผิดหนูก็ไม่เสียใจ
ก็ถามว่าก๊อตไม่ได้ถามว่าก๊อตและก๊อตจิและก๊อตก๊อตก๊อตนุ่นก๊อตนี่
ไม่รู้รู้จักแต่ก็เซเว่น
สี่ข้อปรบมือ ประมาณปรบมือ เจ้าตัวก็จะทำให้ชนะนะไม่ใช่ไม่ชนะนะแต่ว่าพยายามตอบแต่ว่ามีคำว่าถามว่าก๊อตก็มีก๊อต
ใช่
ก๊อตจีก็เป็น
แต่ตอบว่าก๊อตมีสองคนสุดยอด นี่สุดยอด
เก่งมากจ้ะพี่จ๋า
เก่งไหมจ๊ะ
เก่งมากเก่งมากนี่ตอบสองคุณตอบกี่คน
เก่งจ้ะสุดยอด แปดฮะ สุดยอดนะพี่จ๋าเก่งจ้ะพี่จ๋า
พอแปดคนก็
เพราะถ้ารวมก็อตเซเว่น
สุดยอดเลยจ้ะพี่จ๋า
นี่ที่มาคือตรงนี้แหละพอสองคนตรงนี้ก็มีความสุขเลยนะแต่ถ้าอยู่บนนั้นจะงงเอ๊ะมันอะไรเกิดอะไรขึ้น
แต่เอาจริงๆคือหนูไม่ได้ตั้งใจตอบให้ผิดนะคะ
ใช่ไหม อืมแต่ก็
แต่หนูงง
มันงงนะแล้วก็คำว่าก๊อต
แต่มันก็เป็นผลพลอยได้เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น
เสมอปรบมือ นั่นหมายความว่าทางนี้ได้สองนะฮะทางนี้ยังหนึ่งอยู่นะฮะคู่ต่อไปถ้าชนะ สองเท่าได้นะฮะ
ฮะ
เชิญครับที่เหลือแล้วครับ
อ่า
มาแล้วครับโอ้โห คู่สำคัญ
ง่ายๆแล้วหนึ่งต่อสองครับ
เป็นการตัดสิน ให้ทีมสอง
วอร์ดคืออะไรครับผม
วอนคืออะไร
ก็
พอแล้ววอนยังงงอยู่เลย
ครับผม
คะแนนน้อยกว่า
โอ้กดดันนังเลยอ่ะ
เล่นก่อนทางนี้เป็นฝ่ายไล่ดี
ค่ะ
สุดยอดไหม
สุดสุดยอดพี่จ๋า
อ้าวมา
อยู่ไปพักก่อนจ้ะพี่จ๋า
ไปป้าพักสิครับเป็นฝ่ายไล่ดูไปเอ็มเน็กเจ
จ้าพี่จ๋า
คุณคิว
ครับ
ไอ้สองข้อนั้นลืมมันไป
ครับวอร์ดคืออะไรครับอา
โอ้ย
ทิ้งไม่ได้แล้ว
เอาทิ้งแล้วนะครับ
ทิ้งไม่ได้แล้วคุณไม่เคยไปเขาใหญ่เหรอ
คุณต้องลืมคำว่าวอร์ดไปก่อนคุณลืมคำนี้ไป
ฮะ
ขอถามได้ไหมฮะแล้วก๊อตมีกี่คนฮะ
มาปริศนาฟ้าแลบ มาส่งพลังใจพลังเชียร์ไปสองนาที จับเวลาท้องร้องพูดสิครับ
ท้องร้อง
เกิดที่ท้องหรือเกิดที่ก้น
ท้องร้องเกิดที่ท้องหรือเกิดที่ก้นเกิดที่ท้องครับ
ค่อยๆคิด คิดดีๆ อืม คุณรู้เลยเหรอเคยเป็นไหม
เป็นบ่อยครับเวลามันร้องมันจะสั่นคลอ
เออ ไม่มี ไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่ก้นเลย
ไม่มีครับ
เออถูกต้อง เอาแล้วเอาแล้วมา ต่อไปนะ
ครับ
ถ้าข้อนี้ได้คุณจะทัดเทียมกับครั้งที่คุณเคยทำ
ครับ
ท้องร่อง
ครับ
พูดสิ
ท้องร้อง
ท้องร่อง
อ๋อท้องร่อง
เออท้องร่อง
ท้องร่อง
อยู่ตรงท้องหรืออยู่ตรงก้น
ท้องร่อง
ท้องร่อง
อยู่ตรงท้องอยู่ตรงก้น
อ่า
อยู่ตรงท้องครับ
คิด อยู่ตรงท้องเพราะ
ไม่รู้ว่าว่ามันอยู่ตรงท้องหรืออยู่ตรงก้นท้องร่องคือคำอยู่ที่ท้องครับอยู่ที่ท้อง
แล้วเพราะอะไรล่ะเพราะอะไรเพราะเพราะไม่รู้เลย
เพราะไม่รู้ครับ แต่คิดว่าอยู่ที่ท้อง
แต่คิดว่าอยู่ที่ท้องวอร์ดคุณรู้ไหม
วอร์ดรู้แล้วเป็นโรงพยาบาล
รู้แล้วนะแต่ท้องร่องตรงนี้ยังไม่รู้แต่ว่ามันน่าจะอยู่ตรงท้อง
ครับ ครับ
ท้องร่องคืออะไร ฮะ ในสวน
ท้องร่องก็คือที่ที่เราไปถ่ายละครแล้วลำบาก
ในนาท้องร่อง อยู่ในท้องร่อง ท้องร่องไม่ได้อยู่ตรงท้องนะ
เอาลงลงอ่าลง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 เออช่างมันช่างมันเอาต่อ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 
เอาลงลงลงแล้ว โอ้ย เออโอ้โหไปท้องร่องไปสวน
นี่คือข้อสองคิว สุดยอด
สองเหรอ
ยอดเลยจ้ะพี่จ๋ายอด
อ้าว เริ่มมาดีๆดันมาตกม้าตายซะอย่างนั้น แล้วอย่างนี้ดีเจคิวสาหร่ายของเรา จะสามารถกู้สถานการณ์ของทีมได้สำเร็จหรือไม่ พรุ่งนี้รู้ผลแน่นอน
ขอข่มขวัญได้ไหมฮะพี่ตา
ได้ค่ะ ยังไงอะ
คุณคุณคิวคุณต้องข่มขวัญเขา
ยังไงยังไง
บุกโกะเขาเห็นอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้
เออ
ถอดเสื้อมาฮะ
ขอโทษนะคะ ที่บ้านก็น่าจะซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่หน่อย
โลโก้กูริโกะยกแขนข้างไหนครับ
เขายกอย่างเงี้ย มันก็ต้องสองข้างสิยกแขนข้างไหน
นี่กูริโกะที่ไหนมันอ้วนอย่างนี้วะ
อันนี้คล้ายๆใจแอนค่ะพี่ขา
ท้องร้องพูดสิคะ
ท้องร้อง
เกิดที่ท้องหรือเกิดที่ก้น
ท้องร้องก็จะเกิดที่ท้องสิคะ
อ้าวทำไมไม่เกิดที่ก้นล่ะคะ
อันนั้นตดค่ะพี่ ท้องร้อง หิวข้าวหิวข้าวท้องร้องกุ๊กกุ๊ก
ก็อยู่ที่ท้อง
ท้องร้องน่ารักอะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ที่ก้น
ตดค่ะใช่ไหมวะ
พี่ ตดหนูยังดังแพทย์อยู่เหรอ ตดหนูน่าจะดัง
ขอโทษนะคะพี่คะขอโทษนะคะไม่ใช่รถไฟไปอินชอนค่ะ